ก็สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านทรงเรขาคณิตนะครับ เป็นถ้ามาส่วนนี้นะครับ เป็นจุดใต้บันไดนะจริง ๆ จุดใต้ ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านนะครับ มาไกลกันถึงที่เขาใหญ่นะครับ ที่รีสอร์ทนะครับ เงินมูลนะครับ ผมเป็นรีสอร์ทของลูกค้านะครับ ที่เรา ส่งบ้านให้ลูกค้าแล้ว พร้อมติดตั้งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ว่าภายในรายละเอียดของการจัดโซนบ้าน แล้วก็การใช้งานจริงของบ้านเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว พาไปชมเลยครับ ก็สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านทรงเรขาคณิตนะครับ เป็นบ้าน ขนาดนะครับ 3.5 คูณ 6.3 นะครับ วันนั้นเราติดตั้งให้กับลูกค้า แต่ว่าวันนั้น ยังไม่มีระเบียงนะครับ ไอ้ส่วนของระเบียงนะครับ ลูกค้ามาต่อเติมเองครับ ก็ดูแล้วสวยงามนะครับ ก็มีฟังก์ชันการใช้งานครับ นู่นครับ ลูกค้าทำระเบียงนะครับ ชั้นลอยนะครับ ข้างบนครับ ไอ้ตรงนี้นะครับสามารถ ดูช้างนะครับ สามารถดูช้างได้ครับ ตรงนี้ทุกทีก็จะมีช้างป่าครับ ลงมาตรงป่าข้าวโพดนะครับ ชายเขานู่นนะครับ ก็ที่ลูกค้าทำตรงนี้ก็เป็นมุมที่นั่งดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ช่วงเช้านะครับรีแลกซ์นะครับ ก็ดูแล้วลงตัวนะครับ พอสมควรเลยนะครับ สวยเลยแหละครับ เดี๋ยวผมพานะครับ ไปชมรายละเอียดภายในกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในนะครับ ก็ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่สร้างจากโครงสร้างเหล็กนะครับ ผสมผสานกับวัสดุสำเร็จรูป แต่งานตกแต่งก็ฟังก์ชันเดิมนะครับ ของทางร้านเรานะครับ ก็จะเป็นงานไม้สักนะครับ ผสมนะครับ ด้านหน้าแก๊ปก็เป็นงานไม้สักทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเข้ามาชมภายในนะครับ ครับส่วนตัวฟังก์ชันตอนนี้ลูกค้าตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครับก็เป็นฟังก์ชันที่เราออกตัวออกแบบมาให้ลูกค้านะครับ ให้มีความลงตัวนะครับ ส่วนโซนนี้นะครับเป็น โซนที่นั่งเล่นนะครับสำหรับโซฟาแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นทีวีนะครับ ก็บ้านหลังนี้จริง ๆนะครับ option ในการ ให้ลูกค้าได้พักนะครับ ข้างล่างนอนจริงๆเป็นเตียง 6 ฟุตนะครับ แต่ลูกค้าน่าจะเอาเตียง 5 ฟุตมาวางนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นเตียงนอน 6 ฟุตนะครับ นอนได้2ท่านแบบสบายๆนะครับ ขึ้นมาชั้นบนนะครับ ขึ้นมาชั้นบนนะครับ นี่ครับบันไดเรา top เป็นงานไม้สักนะครับ top เป็นงานไม้สัก นะครับ เป็นห้องนอนใต้หลังคานะครับ หลังนี้นะครับ ครับขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ผมเปิดหน้าต่างหน่อย ขึ้นมาข้างบนลูกค้านะครับปูที่นอนตรงนี้น่าจะเป็น5ฟุตนะครับ2ชุดนะครับก็เท่ากับข้างบนเนี่ยนอนได้4ท่าน นะครับลูกค้านอนได้4คน รวมแล้วนอนได้6คนนะครับบ้านหลังแค่นี้นะครับผม ออปชั่นเดิมนะครับในเรื่องของตัวฝ้าเพดานนะครับก็เป็นตรงนี้เป็นยิปซัมนะครับ ข้างหน้านี้ นะครับมี top bar ให้ลูกค้าได้นั่งเล่นนะครับผม หน้าต่างจริงๆเปิดได้แต่ตรงนี้ลูกค้าติดม่านหมดเลยนะครับ ก็ทางเลือกของลูกค้าที่ จะจัดโซนหรือว่าการ ใช้งานนะครับของแต่ละ พื้นที่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่การจัดนะครับแล้วก็ตกแต่งก็ ให้ความ สวยงามนะครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับไอ้ตรงนี้นอกเหนือจากการสร้างของเราแล้วนะครับก็ให้ลูกค้าเป็นคนที่ตกแต่งเองนะครับเลือกเองนะครับผม ก็นอนพูดถึงเนี่ยนอนสี่คนนะก็คือสบายสบายครับเราจะเห็นว่าเตียง5ฟุตนะครับ2เตียงนะครับนอนสบายๆเลยครับครับอีกฝั่งด้านหน้าบ้านนะครับเรา วางแผนในเรื่องของจุดตำแหน่งในการติดตั้งแอร์นะครับตรงนี้ใช้แอร์ 18,000 BTU นะครับก็แอร์ตัวนี้สามารถ support นะครับในเรื่องของความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้น1และชั้น2ได้นะครับ ก็เหลือสบายๆเนื่องจากบ้านเราก็พ่น PU โฟมมาทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวเราลงไปดูชั้นล่างกันต่อเลยนะครับ ครับในส่วนของบันไดนะครับที่เราออกแบบตรงนี้ก็ พูดได้ว่ามันเป็นบันไดที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเก็บพื้นที่แล้วก็การใช้งานดีนะครับเพราะว่าเราเดินนะครับเดินตามขั้นเนี่ยมันเดินง่ายนะครับแต่ว่าเราใช้พื้นที่ในการ ติดตั้งบันไดหรือสร้างบันไดเนี่ยครับใช้พื้นที่นิดเดียวเองนะครับให้มีความลงตัวกับตัวบ้านนะครับ ทับด้วยไม้สักทองครับมีกันตกให้นะครับ ครับฝั่งนี้นะครับ มาดูส่วนของใต้เตียงนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าลูกค้าเก็บอะไรแล้วหรือยังอ๋อครับก็ ลิ้นชักตัวนี้ก็ทำให้ลูกค้านะครับเป็นลิ้นชักขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บ นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเป็นผ้าห่มหรือเป็นอะไรก็ช่างครับที่ลูกค้าต้องการเก็บนะครับเป็นลิ้นชักขนาดใหญ่ซึ่ง มี option อยู่ในตัวบ้านแล้วที่ผมสร้างให้ได้นะครับ สร้างมาพร้อมกับบ้านเลยนะครับตรงนี้ option ตรงนี้ครับ จริงๆถ้าลูกค้าปูเป็น ที่นอน6ฟุตก็จะพอดีครับจริงๆมันเป็น6ฟุตนะครับที่เราทำเตียงไว้ให้แต่ลูกค้าน่าจะเอาที่นอน5ฟุตมาวางนะครับ ถ้ามาส่วนนี้นะครับเป็นจุดใต้บันไดนะจริงๆจุดใต้บันไดเนี่ยเราสามารถทำเป็นงาน built-in ก็ได้นะครับที่ผมเคยทำให้กับลูกค้าก็มีครับแต่ว่าจุดนี้ลูกค้าเลือกโซนเป็นวางจุดของตู้เย็นไมโครเวฟนะครับ นี่ครับก็ ตู้เย็น ตัวนี้กี่คิวครับ 6 คิวนะครับ 6.3 คิวก็วางสบายๆนะครับ ก็ไม่ได้แคบมากนะครับ สบายนะครับ มีพื้นที่พอสมควรนะตรงนี้ครับจัดเก็บถ้าเกิดว่าทำงานบิวการจัดเก็บจะดูลงตัวและสวยกว่านี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นตรงนี้ลูกค้าก็ยังไม่ได้เปิดให้ลูกค้าคนไหนใช้บริการนะครับกำลังจัดโซนแล้วก็ลองจัดวางดูนะครับ ก็เราจะเห็นกัน แบบนี้ก่อนนะครับผมครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องน้ำกันนะครับ นี่ครับส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเราเป็นขนาดที่ 1.5 คูณ 2 นะครับ 1.5 คูณ 2 นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันของตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์ชักโครกนะครับ มันจะมีแก๊ปการลงตัวการวางที่ลงตัวพอดีตัวนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้เป็น shower ในการอาบน้ำลูกค้าติดเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับจริงๆนะครับ ตรงนี้เราทำเป็นม่านนะครับ เป็นม่านกันน้ำนะครับ กันโซนระหว่างชักโครกตรงนี้ได้เลยนะครับใช้งาน นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันกระชอกมาฝั่งนี้นะครับ ภายในนะครับตรงส่วนของพัดลมดูดอากาศตรงนี้ผมมีให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ส่วนของเครื่องดูดอากาศจะพ่วงกับแสงสว่างนะครับ เปิดสวิตช์แสงสว่างปุ๊บ <coughs> เครื่องทำน้ำอีกเครื่อง พัดลมดูดอากาศก็ทำงานพร้อมกันนะครับ การ ตกแต่งเรื่องงานกระเบื้องนะครับ ก็ ส่วนนี้เป็นของที่บริษัทนะครับ ตัวผมจัดให้กับลูกค้านะครับ หรือว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับผม ครับส่วนของภาพบรรยากาศนะครับ ภายนอกนะครับ ก็อย่างนี้ครับ ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงนะ น่าจะ6:30นะครับ ราวระเบียงพวกนี้ลูกค้าใช้เป็นสแตนเลสกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ขึ้นไป ชั้นที่2นะครับ ขึ้นไปชั้นที่2นะครับ ราวระเบียงตรงนี้ลูกค้าใช้เป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับโอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับ ราวระเบียงลูกค้านะครับ อาจจะเป็นส่วนของการ ติดตั้งไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นเสา น่าจะเป็นหลังคาเต็นท์นะครับ ที่ลูกค้า เตรียมแผนไว้นะครับ นี่ครับขึ้นมาข้างบนฟูมากเลยครับ อากาศค่อนข้างดีนะครับ วันนี้เย็นสบายนะครับ แต่ว่าไม่ได้หนาวมากนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆโอ้โหรีสอร์ทเขาแบบสุดยอดมากเลยนะครับ ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดบ้างนะครับสับปะรดป่ามันนะครับ มีหมด ครับตรงนี้พื้นที่ที่ปรับไว้ลูกค้ามีแพลนที่จะ สร้างต่อเข้าไปอีกนะครับ2หลัง3หลังนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะสร้างเพิ่มขึ้นไปนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่นะครับ ครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ เรื่องของการต่อเติมหรือการจัด พื้นที่นะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็เป็นส่วนของลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าจะตกแต่งอะไรนะครับ ลูกค้านะครับท่านไหนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับบ้านสำเร็จรูปนะครับ หรือว่าเป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ หรือว่าเป็นบ้านรีสอร์ทนะครับ เป็นน็อคดาวน์แบบนี้นะครับ หรือเป็นบ้านที่สร้างหน้างานนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจของร้านอาณาจักรสักทองนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาและก็ให้คำแนะนำนะครับ พร้อมกับการออกแบบนะครับ และสร้างให้กับลูกค้านะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอฝากนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับ ขอฝาก ผลงานของทางร้านอาณาจักรสักทองบ้านน็อคดาวน์นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ได้มีความสุขนะครับ แล้วก็ได้เห็นอะไรที่แตกต่าง แล้วก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกของลูกค้านะครับ ขอฝากผลงานร้านอาณาจักรสักทองบ้านน็อคดาวน์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ